สวัสดีครับ พบกับผมอีกรอบนะครับหนึ่ง FARMBOY นะครับ มีลูกค้าส่งมาถามนะครับว่า มันมี message ขึ้นที่หน้าจอว่าการสั่นที่ผิดปกติในแขนเฟรม มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุต้องมีการซ่อมบำรุงทันทีเคสนี้นะครับ สิ่งที่อาจจะทำให้เกิด message อันนี้ขึ้นมาที่หน้าจอรีโมทเราได้เนี่ยก็มีหลาย ๆ ปัจจัยเนาะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า มีตัวไหนบ้าง อันแรกเลยนะครับ ก็ อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าตัว น็อต ของใบพัดอาจจะหลวมนะครับ ก็เบื้องต้นก็ลองเช็คดู เวลาที่เรากาง ใบพัดออกมาเนี่ย มันจะมีความหนืดอยู่ มันจะไม่ฟรี เดี๋ยวลองดูอันนี้ นี่ ถ้าเกิดมันฟรีมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะหมุน เห็นไหมมันจะแตกต่างกัน เห็นไหมครับ เนี่ยดูอันนี้นะ ก็ เราก็วิธีการแก้ถ้าเกิดเกิดจากตรงนี้จริงๆนะ วิธีการแก้คือนี่เลย หกเหลี่ยม แล้วก็ขันเข้าไป แค่ให้พอตึงมือนะครับ เราก็ลองไล่ดูว่าเฮ้ย มันแน่นขึ้นหรือยัง อันนี้ก็ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ ไม่ยาก <coughs> อันนี้คือ ข้อแรกเนาะ ข้อที่2ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวน็อตที่แขนตัวนี้อาจจะคลายนะครับ แล้วก็ใช้ประแจขัน ได้เลย ให้มันแน่นขึ้น หรือว่า อีกอันนึง ลืมบอกไปเมื่อกี้ ที่ใบพัดเนี่ยมันจะมีลูกยางอยู่ ต้องถอดออกมาถึงจะเห็น มันจะเป็นลูกยางที่ประกบใบพัดให้มันแน่นนะ เวลาใช้ไป มันก็จะมีความเสื่อมของมันเกิดขึ้นนะครับ ทางที่ดีก็ ลอง เอาเข้าไปที่ศูนย์ตรวจเช็คสภาพก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดใคร มีฝีมือช่างเนาะก็ลองถอดดู ถ้าเกิดมันแตกอะไรอย่างเงี้ย ก็สั่งอันใหม่มาเปลี่ยน 3นะครับ อีกอันนึงสำหรับโดรนที่เคยมีการ ซ่อมมาอาจจะตกมาอะไรอย่างเงี้ย ที่ตัวฐานของมอเตอร์มันจะมีน็อตยึดอยู่ บางทีน็อตตรงเนี้ย เวลาที่เราซ่อมมา มันอาจจะ เวลาขันอาจจะแน่นไม่พอหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยทำเองที่บ้านอาจจะลำบากหน่อย ส่งศูนย์น่าจะดีกว่านะครับ ก็ลองเช็คดูหลักๆ น่าจะมีประมาณนี้แหละ 3 อัน ก็ถ้าเกิดมันมีข้อความเตือนก็ อย่าเพิ่งบินนะครับ อันตราย ถ้าเกิดตกมาไม่คุ้มกัน